สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับและนี่คือการดูดวงประจำวันเกิดและคลิปนี้เป็นคลิปของคนเกิดพุธกลางคืนครับในเดือนมิถุนายนเป็นไงบ้างครับพุธกลางคืนผ่านมาครึ่งปีแล้วเนาะอาจจะผ่านอะไรมามากมายทั้งทุกข์และสุขก็เอาเป็นว่าก็เป็นพลังใจให้ก็แล้วกันแต่อย่าลืมนะนี่เลยเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยเข้ามากดไลค์คลิปนี้กันหน่อยเนาะก็เป็นยังไงกันบ้างทักทายกันได้ในเดือนมิถุนายนวันนั้นวันนี้ก็มาคอมเมนต์กันได้เนาะช่วยกดไลค์กดแชร์กันหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวเรามาดูดวงกันดีกว่าในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาสับไพ่กันก่อนเนาะตั้งจิตตั้งสมาธิให้ดีครับ เอาละครับพุธกลางคืนครับเดี๋ยวเรามาดูพื้นดวงกันดีกว่าว่าพื้นดวงของเรานี่จะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับเดือนมิถุนายนเนี่ยพื้นดวงต้องบอกเลยว่ามันมีเรื่องที่ต้องคิดมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจมากมาย คือมันอาจจะมีเรื่องของความทุกข์ในเรื่องของการเงินมีความทุกข์ในเรื่องของชีวิตมีความทุกข์ในเรื่องของด้านต่างๆในการดำเนินชีวิต ไม่มากก็น้อยนะเอาจริงๆคือเอาเป็นว่ามันมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะนั่นแหละคิดเล็กคิดน้อยคิดมากดังนั้นอย่าเพิ่งไปอะไรมากมายกับชีวิตก็แล้วกันในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะซีเรียสเยอะนะไอ้นู่นไอ้นี่ก็ ต้องทำไอ้นู่นไอ้นี่ก็ต้องเป็นไอ้นู่นไอ้นี่ก็ต้องแบบมันเอามาเก็บเป็นความทุกข์เอามาเก็บเป็นความคิดเราซะเยอะเลยอันนี้ต้องระวังให้ดีนะสำหรับพุธกลางคืนอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูว่าพื้นดวงแบบนี้เนาะมีความคิดมาอย่างนี้แล้วจะส่งผลอะไรกับด้านต่างๆของเราบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความรักของคนโสดก่อนดูซิว่าคนโสดเป็นอย่างไรกันบ้าง คนโสดต้องบอกเลยว่าช่วงนี้อาจจะมีความผิดหวังในเรื่องของความรักผิดหวัง สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะมีคนเข้ามาแต่คนเข้ามามาประเดี๋ยวประดาวมาเพียงชั่วข้ามคืนมาเพียงแค่วันสองวันหรือวันไนท์สแตนก็ตามหรือแบบไหนก็ตามมันยังไม่ยั่งยืนเท่าไหร่ในช่วงเดือนนี้เอาเป็นว่า ถ้าหากเรามีความรักในช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งไปอะไรกับมันมาก ดูไปก่อนดูยาวๆไว้ก่อนรักษาจิตใจ รักษาคุณค่าของเราเอาไว้ในเรื่องของความรักในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นเนาะถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาถึงแม้ว่าจะมีใครเข้ามาก็ตามให้ดูกันยาวๆอย่าเพิ่งไปตัดสินอย่าเพิ่งไปปรงใจรักปรงใจเชื่อในสิ่งที่เขามาเขาพูดแบบนั้นแบบนี้ก็แล้วกันนะก็ฝากเอาไว้ โอเคครับเรามาดูเรื่องของคนมีคู่กันบ้างดีกว่าดูซิว่าคนมีคู่เป็นอย่างไรบ้าง คนมีคู่ต้องบอกเลยนะว่าระวังเรื่องความลับระวังเรื่องของสิ่งที่มันซ่อนอยู่บางคนอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ยังไม่อยากบอกแฟนของเรา มันอาจจะมีความลับที่เราอาจจะทำผิดพลาดไปผิดพลาดพลั้งไปอาจจะตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีอันนี้ต้องระวังให้ดีเพราะในเดือนนี้มันจะเป็นเดือนที่ความลับทุกอย่างมันจะเปิดเผยออกมานะอันนี้ต้องระวังให้ดีดังนั้นถ้าหากเรารู้อะไรแบบนี้แล้ว ถ้าปิดไม่อยู่ก็ควรเปิดใจคุยกันเปิดใจพูดกันยอมรับความเป็นจริงยอมรับสิ่งที่มันเป็นดีกว่ารู้ที่หลังแล้วทะเลาะเบาะแว้งทำให้เกิดปัญหาทะเลาะกันคุยกันไม่ลงตัวอาจจะเลิกรากันได้อันนี้ต้องระวังให้ดีเนาะสำหรับคนมีคู่ก็มีปัญหาอะไรก็คุยกันมีความลับอะไรก็เปิดใจคุยกันก็แล้วกันอย่ามีความลับอะไรมันมากเลยเนาะความลับเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืนและทำให้ไม่สบายใจทั้งสองฝ่ายครับ โอเคครับเรามาดูเรื่องของ การเรียนบ้างดีกว่าดูซิว่าการเรียนเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับเรื่องการเรียนเนี่ยต้องบอกเลยว่าคือมันมีคนเข้ามาช่วยเหลือทำไมเพราะว่ามันมีปัญหาเข้ามามันมีความเหนื่อยใจมันมีความหนักในเรื่องของการเรียนในเรื่องของการตั้งจิตตั้งใจมันไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่มันเหนื่อยใจกับการเรียนซะเหลือเกินอะไรแบบนี้ หรือมันอาจจะมีเรื่องของการสอบมีเรื่องของการที่เราจะต้องพยายามที่จะทำอะไรบางอย่างและมีคนเข้ามาช่วยติวมีคนเข้ามาช่วยเหลือทำให้เราผ่านพ้นทำให้เราสู้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นได้หรือความกังวลในเรื่องของการเรียนผ่านพ้นไปได้ด้วยดีได้เนาะก็เป็นว่าถือเป็นเรื่องที่ดีก็แล้วกันสำหรับการเรียนก็อย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากมีคนช่วยก็ยิ่งดีแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแล้วมาจากความพยายามของเรานั่นเองครับ โอเคเรามาดูเรื่องของ การงานกันบ้างดีกว่าดูซิว่าการงานคนที่หางานอยู่เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับคนที่หางานในเดือนนี้ค่อนข้างหนักนะมันมีความเครียดเข้ามาเลยมีความเหนื่อยความหนักเข้ามามันอาจจะมีปัญหารุมเร้าในเรื่องของการหางานในเรื่องของการไปสัมภาษณ์งานในเรื่องของการไปเจอพบปะผู้คนอาจจะเดี๋ยวนี้อาจจะแบบความเครียดมันสะสมอารมณ์มันพุ่งพล่านง่ายการที่เราจะทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันก็ค่อนข้างต้องใช้สติใช้สมาธิเยอะๆดังนั้นสิ่งสำคัญมันคือการเพิ่มเติมพลังใจของเรานี่แหละให้มากๆเข้าไว้หล่อเลี้ยงหัวใจหล่อเลี้ยงจิตใจของตัวเราให้ดีและยิ้มเยอะๆเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้มาด้วยพลังใจของเราที่มันเติมเต็มมากยิ่งขึ้นครับ โอเคสำหรับคนหางานผ่านไปแล้วเรามาดูเรื่องของคนที่มีงานแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่มีงานแล้วต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างเซ็งๆหลายๆเรื่องนะเซ็งๆนู่นเซ็งนี่เซ็งนั่นมันมีแต่ความทุกข์อ่ะมันมีแต่ความแบบเหนื่อยกับ การงานมีความคิดมากคิดเล็กคิดน้อยมันทำให้เรารู้สึกเบื่อเบื่อไปเลยไม่อยากจะทำอะไรละมันเหนื่อยเหลือเกินกับชีวิตของเราเจอคนนั้นคนนี้เจอปัญหาเรื่องงานปัญหาเรื่องคนปัญหานู่นนี่นั่นมันครบเซตเลยดังนั้นมันอาจจะรู้สึกเหนื่อยไปหน่อยกับด้านการงานดังนั้นก็ต้องเติมพลังใจตัวเองเยอะๆแล้วกันเนาะสำหรับคนที่มีงานแล้วเนี่ยถึงแม้มีงานถึงแม้มันหนักมันเหนื่อยอย่างไรเราก็สู้เพื่อคนข้างหลังเราก็สู้เพื่อคนรอบข้างเราก็สู้เพื่อตัวของเราเองเนี่ยแหละเนาะก็สู้ๆกับชีวิตสู้ๆกับการงานอย่าเพิ่งไปคิดเยอะคิดมากและเติมพลังใจให้เต็มก็แล้วกันนะครับ โอเคเรามาดูเรื่องของการเงินกันบ้างดีกว่าดูซิว่าการเงินเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง การเงินเนี่ยขึ้นเรื่องเงินเลยเห็นไหมบอกเลยว่าการเงินถามว่าดีไหม ก็ระวังเรื่องของการใช้เงินมากกว่าการใช้จ่ายมันมากขึ้นนู่นนี่นั่นเราต้องออกนู่นนี่นั่นเราต้องใช้เงินมันออกสะพัดเหลือเกินมันเกิดความเครียดสะสมเกิดความคิดมากว่าจะเอาเงินจากที่ไหนไปใช้หนี้ตรงนั้นใช้หนี้ตรงนี้หนี้เก่ามาหนี้ใหม่จะมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มรู้สึกสั่นคลอนในจิตใจ ขาดพลังใจให้กับตัวเองเนาะเอาเป็นว่าเรื่องเงินโอเคเราก็ต้องจัดสรรให้ดี คิดให้ดี คิดให้ถูกว่าควรทำอย่างไรจัดสรรแบบนี้ควรทำแบบไหนปรับแบบนี้ให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องของการเงินของเราแต่สิ่งสำคัญยิ่งกว่าเรื่องของกำลังใจเรื่องของตัวเรานี่แหละที่จะต้องรู้จัก เสริมพลังตัวนี้ นั่งสมาธิสวดมนต์ตั้งจิตตั้งใจเติมพลังใจตัวเองให้เต็มหรือไปให้ทานไปใส่บาตรไปอะไรเงี้ยให้เรารู้สึกมีพลังใจเพิ่มขึ้นพร้อมที่จะสู้กับชีวิตพร้อมที่จะสู้กับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพราะปัญหามันเกิดได้ทุกที่แต่ถ้าหากคุณไม่มีพลังใจ เราจะออกจากปัญหานั้นยากมากยิ่งขึ้นครับก็ฝากเอาไว้ โอเคเรามาดูเรื่องของสุขภาพดีกว่าดูซิว่าสุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับสุขภาพต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างมีความเครียดนะ มันมีเรื่องที่ต้องคิดมากมายต้องอดทนหน่อยในเรื่องของความเครียดอดทนในเรื่องของสุขภาพร่างกายอาจจะเจ็บออดๆแอดแอดอาจจะป่วยได้ง่ายอันนี้ต้องระวังให้ดี ระวังเรื่องของอากาศ เป็นภูมิแพ้ อาจจะแพ้ง่ายแบบหายใจไม่ค่อยออกเจ็บคอ ตัวร้อนง่ายร้อนๆหนาวๆอะไรเงี้ยต้องระวังให้ดีในเรื่องของสุขภาพก็หมั่นดูแลสุขภาพของเราให้ดีเรื่องสภาพอากาศก็สำคัญเนาะก็ฝากเอาไว้ครับ โอเคเรามาดูเรื่องของภาพรวมดีกว่าเนาะเราดูทุกอย่างไปแล้วว่าจะเป็นการงานการเงินความรักหรือด้านต่างๆก็ตามนะโอเคเรามาดูสรุปดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เนี่ยไพ่จะเตือนอะไรเราบ้างนะมาดูกัน โอเคเราต้องบอกเลยว่าคือในเดือนนี้ มิถุนายน เราอาจจะ เจอความเครียดหลากหลายอย่างเนาะอาจจะมีความคิดมีเรื่องให้ปวดหัวบางครั้งอาจจะถูกกดขี่อาจจะมีความเครียดจากคนรอบข้างความเครียดกับสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นเนี่ย ล้วนแล้ว เป็นประสบการณ์ล้วนแล้วเป็นการก้าวเดินหรือไม่มีอะไรที่มันเสียหายไม่มีอะไรที่มันทำแล้วสูญเปล่าเสียเปล่าแต่ทุกอย่างทำแล้วเนี่ยมันเกิดผลแน่นอนแต่จะเกิดผลในอนาคตไปในทางที่ดีอยู่แล้วดังนั้นให้พยายามให้เต็มที่ทำให้เต็มที่มีอะไรก็ทำไป สำคัญคือกำลังใจของเราเติมให้เต็มเติมให้มั่น และสมาธิก็สำคัญการสวดมนต์การนั่งสมาธิการให้ทานรักษาศีลเนี่ยของเราเนี่ยอย่าให้ขาดก็แล้วกันพลังใจเมื่อเราเต็มเราจะผ่านพ้นกับชีวิตต่างๆเนี่ยดียิ่งขึ้นแล้วก็ฝากเอาไว้ก็ขอฝากเอาไว้กับคุณเต้พลังใจมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตกันได้ในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับติดตามคุณเต้พลังใจได้ทุกๆช่องทางเลย Line แอดเข้าไปแอดกันได้นะ @mindpower พบกันเดือนหน้าสวัสดีครับ